สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเปิดดวงปังมิถุนายน 2566 ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็ดวงชะตาในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บอกเลยว่าแหมดูดีและชัดเจนมากๆจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับแต่ก่อนอื่นขอขอบพระคุณสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งครับหิ้งพระมินิมอลจาก FASTTECT ครับมูง่ายๆแบบมินิมอลเป็นหิ้งพระที่เข้ากับยุคสมัยนะติดตั้งง่ายในทุกสถานที่ห้องพระออฟฟิศห้องรับแขกนะครับหลังตู้ ติดผนังได้หมดขาเหล็กใหญ่ยาวไม่ยุบตัวเช็ดน้ำได้นะครับแข็งแรงทนทาน สนใจก็ add ไลน์เข้าไปใน add ไลน์ FASTTECT นี้ได้เลยด้วย QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ www.fasttech.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของดีมีคุณภาพหิ้งพระมินิมอลมูง่ายๆแบบมินิมอลนะครับก่อนจะชมคลิปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ดาวย้ายในเดือนมิถุนายน 2566 ดาวพุธครับยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวพุธสำคัญไหมสำคัญเพราะเป็นดาวการเงินนี่ดาวการเงินเริ่มเดินดีเข้าสู่ราศีพฤษภนะ2มิถุนายนครับดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมิถุนดาวอาทิตย์สำคัญไหมโคตรสำคัญเพราะเป็นดาวประจำตัวของท่านชาวลัคนาราศีสิงห์เข้าสู่ราศีมิถุน15มิถุนายนนะครับ ดาวพุธครับมาอีกแล้ว ยกเข้าพฤษภวันที่2พอวันที่18เข้าราศีมิถุน18มิถุนายน ส่วนดาวอังคารกับดาวศุกร์นั้นยกเข้าวันที่30มิถุนายนเหมือนกันซึ่งตรงนี้จะต้องยกยอดไปเดือนกรกฎาแล้วล่ะเขาย้ายวันสิ้นเดือนพอดี30มิถุนายนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะนะอังคารกับศุกร์ ยกยอดไป เดือนกรกฎานะครับอ่ะมิถุนาเป็นยังไง ก็ต้องดูที่ดาวพุธเพราะสำคัญครับดาวพุธเป็นดาวการเงิน2มิถุนายนดาวพุธเข้าสู่เรือนการงาน การเงินเข้าสู่เรือนการงานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ถูกไหม ดาวพุธ เป็นดาวธาตุน้ำ ไปอยู่บ้านคู่ธาตุคือบ้านของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ ถึงแม้ว่าจะตกภพวินาศ แต่เขาก็อยู่ราศีแม่ธาตุน้ำแล้วดาวศุกร์นั้นก็มีตำแหน่งสำคัญเป็นราชาโชค ฉโลกเฉลา ดูดีและชัดเจน ดาวการเงินตกเรือนการงานแน่นอนครับ ได้เงินได้งานทุกสิ่งทุกอย่างดูดีแล้วก็ราศีพฤษภนั้นเป็นราศีธาตุดินดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดินดำน้ำชุ่มน้ำกับดินส่งเสริมกันดีนะครับถือว่าเป็นธาตุที่เป็นฝ่ายกุศลธาตุทั้งคู่ ดูดีอย่างชัดเจน นะครับ 15 มิถุนากลางเดือนเป็นต้นมาปั๊บ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน ดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์อยู่ในภพลาภะอ่านว่าตนุลาภะ ตัวตนไปอยู่โชคลาภ ดีไม่ดี ดี ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนโชคลาภก็คือตัวเองนั้นประสบผลสำเร็จสิ่งที่ได้มาโชคลาภถือว่าชัดเจนและดูดีเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนจะได้ตำแหน่งสำคัญครับนั่นก็คือตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาเช่นเดียวกันนี่ ดาวศุกร์ก็ราชาโชคดาวอาทิตย์ก็ราชาโชค ดาวพฤหัสก็ราชาโชคโอ้โห ดูดีอย่างชัดเจนนะครับคือดาวประจำตัวเข้าภพลาภะดีแล้วหนึ่ง นะดีแล้วหนึ่ง แถมยังดีอย่างเดียวไม่พอยังได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชคเข้าไปอีกโอ้โห คูณ2นะครับ แล้วพอวันที่15ดาวอาทิตย์เข้าราศีมิถุนเป็นราชาโชคปุ๊บวันที่18ดาวพุธก็ตามมา จากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ไอ้ที่ว่าได้ไหมได้แน่นอนเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตร แล้วดาวพุธเองนั้นไม่ใช่แค่ดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยแสดงว่าความสำเร็จ ของท่าน นอกจากความสำเร็จส่วนตัว ยังมีความสำเร็จในเรื่องของรายได้ทรัพย์สินและก็การเงินนี่ ดูดีไหมโอ้โหดูดีเลยทีเดียวนะชัดเจนนะ เนี่ย หลังวันที่18มิถุนายนนะฮันเลวังกาเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะดาวมันได้จุดดีดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรตัวเองไปหาโชคลาภ แล้วโชคลาภก็มีความมั่นคง ก็สวยงามครับอย่างชัดเจนไม่ต้องคิดมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ความสำเร็จในเดือนนี้ถือได้ว่าสำเร็จแบบไม่ธรรมดาสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ ปีนี้ เอาง่ายๆปีนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะถือว่าเป็นเดือนสำคัญของท่านเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งตารอทุกสิ่งทุกอย่างที่เฝ้าคอย มา ดาวเจ้าเรือนลาภะมาเป็นเกษตรดาวตัวเองก็ไปอยู่ด้วยก็ชัดเจนแล้วดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวที่เป็นคู่เกี่ยวกับส่งเสริมการงาน อาทิตย์คือยศศักดิ์พุธคือการเจรจา แน่นอนมันมีการเจรจาต่อรองในเรื่องความสำเร็จมีการขอมีการยื่นเรื่อง มีการประกวดประขัน มีการ present ต่างๆนานาคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ present นะเพราะอาทิตย์มัน สิ่งดีงามเกียรติยศ ส่วนดาวพุธเป็นดาวเขาเรียกว่าโฆษกดาวเจรจา ฉะนั้นตำแหน่งนี้ชัดเจนเพราะมันดีทั้งคู่อันนี้ก็ราชาโชคอันนี้ก็เกษตร จบ นะสวยงามอย่างชัดเจนนะก็ ตั้งใจคิดอ่านทำอะไรที่เฝ้ารอที่คาดหวัง ก็จะสำเร็จ เพราะ ภาพรวมทั้งปี ถือว่าดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะดาวพฤหัสนั้นเป็นไง เป็นราชาโชคเช่นเดียวกันนะครับและยิ่งกว่านั้น ในเดือนนี้มองแบบคร่าวๆก็คือราชาโชค3ดวง พฤหัสอาทิตย์แล้วก็ศุกร์ นะดูดีอย่างชัดเจน จริงๆต้อง4ด้วย แต่ว่าพระจันทร์เนี่ยเขา2วันครึ่งเขาย้ายราศีไงเขาจะเป็นราชาโชคอยู่แค่2วันครึ่งนะแต่ถ้านับไปด้วยก็ถือว่าเป็น4ดวงเลยนะวันที่พระจันทร์เนี่ยอยู่ราศีกันนะพระจันทร์จะอยู่ราศีกันถึงจะได้ตำแหน่งราชาโชคถูกไหม เมื่อพระจันทร์เดินเข้าราศีกันเนี่ยคือพระจันทร์ในวันที่30มิถุนาก็ย้อนหลังไปสักประมาณ6วัน นะ ย้อนหลังไปประมาณสัก6วันก็ประมาณวันที่26นะ26พฤษภา25 26เอ้ยโทษที25 26มิถุนาเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ดาวพระจันทร์อยู่ราศีกัน แล้วก็เข้าเรือนการเงินเป็นไง ราชาโชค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 โอ้โห คูณ3คูณ4ฉะนั้นทิศทางดีเลยครับ นะลัคนาราศีสิงห์โอกาสความสำเร็จในภาพรวมของปีมันดูดีเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวรายปีเข้าใจไหมดาวพฤหัสเป็นดาวรายปีฉะนั้นปีนี้2566ตั้งแต่19เมษายนเป็นต้นมาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มผ่อนคลายเริ่มดูดีนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งปี ดูที่ดาวพฤหัส พอมารายเดือนก็ต้องดูที่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์นะ ฉะนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ย เข้าเรือนลาภะทั้งคู่แล้วมีตำแหน่งดีทั้งคู่ ก็ชัดเจนครับ ชัดเจนว่าเดือนนี้พีค เพราะดาวพฤหัสเขาตั้งตารออยู่แล้วเมื่อดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรเข้ามาก็ สำเร็จส่งเสริมสมหวังดังตั้งใจ นะครับ แล้วก็จับตาดูอ่ะ25 26อ่ะเพราะว่าพระจันทร์จะเป็นราชาโชคด้วยฉะนั้นเนี่ยมันเสริมถึง4ดวงเลย นะก็ดูดีแล้วก็ชัดเจนครับนะไม่ได้เสียหายนะครับถือว่าค่อนข้างโอเค ภาพรวมชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เอาเรื่องที่จะต้องเตือนกันก็คือเรื่องความคิดมากกังวล ซึ่งตรงนี้ไม่อยากจะพูดมากเพราะบอกเลยว่าตัวท่านจะต้องเผชิญไปอีก2 ปีครึ่งไง ฉะนั้นอย่าไปมองถ้าเกิดว่ามองตรงนี้มันเครียดเนี่ยนะ โอ้2 ปีครึ่งแล้วต้องเครียดทุกวันเนี่ยอยู่ไหวเหรออยู่ไม่ไหวฉะนั้นอะไรที่มันผ่อนคลายได้มันผ่อนคลาย ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริแปลว่าอุปสรรคปัญหา ไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตนะอุปสรรคปัญหาอุปสรรคปัญหามาเผชิญหน้าท่านพูดง่ายมันเกิดความท้าทายในการก้าวกระโดดของชีวิต ซึ่งภาพรวม2 ปีครึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ในปีนี้ความสำเร็จมันก็มาเช่นเดียวกันด้วยดาวพฤหัสก็ย้ายดีต่อดวงชะตา ทีนี้เมื่อดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรเข้ามาสู่จุดความสำเร็จพูดง่ายๆท่านก็ถึงเส้นชัยในเขาเรียกว่าเลขแรกระยะที่1แล้ว จุดนี้เพราะว่าดาวเสาร์กับตัวท่านน่ะ สู้กันไปอีก2 ปี ถูกไหมแต่เขาเรียกว่าจุดสตาร์ทแรกเข้าเส้นชัยแล้วไงของตัวท่านฉะนั้นแหมตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนพระเสาร์นั้นจะเหนื่อยจะหนักยังไง ยังไงก็หนีไม่พ้น2 ปีครึ่ง ก็ต้องเผชิญหน้าก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แต่สิ่งที่จะเตือนนั้นก็คือดาวพระเกตโคจรมาทับลัคท่านทำให้ท่านหวั่นไหว หวั่นไหวแบบเครียด หวั่นไหวแบบมองโลกในแง่ร้าย อันนี้ก็จุดเสีย ก็ต้องเตือนกันตรงๆนะครับจุดดีเต็มที่ครับอวยเต็มที่ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะจุดดีเราอวยกันเต็มที่แต่จุดเสียเราก็ต้องบอกกันตรงๆ คือท่านจะคิดมาก การบอกแบบนี้ ทำให้เรารู้ตัว นะ ท่านจะคิดมากคิดแบบมองโลกในแง่ร้ายคิดแบบทุกข์ แบบไม่รู้สาเหตุแบบไม่มีเหตุผล สิ่งที่ท่านต้องทำประพฤติปฏิบัติก็คือ ทำใจให้สบาย ท่านที่มีทักษะในการทำจิตให้ว่างทำสมาธิฝึกปฏิบัติธรรม ทำได้ทำเลยหรือถ้าทำอยู่แล้วดีครับ แต่ใครที่โอ้โหฟุ้งซ่านวุ่นวายเหนื่อยหนักเครียด อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล บางทีก็ไม่รู้ว่าเสียใจเรื่องอะไรมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้พูดตรงๆนะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ตรงนี้ ขออนุญาต พูดตรงๆว่าท่านต้องหลีกเลี่ยงอาการแบบนี้โดยเด็ดขาด เพราะมันเกิดในดวงชะตาไอ้ดาวเสาร์มันคือความทุกข์ คือความหนักความวิตกความกังวล เล็งมาที่ลัคนาท่าน ไอ้ดาวพระเกตเนี่ยมากระตุ้นเพราะดาวพระเกตอ่ะเขาถึงดาวเสาร์ด้วยการที่เขาเล็งกันคู่ตรงข้ามแบบนี้ ดาวเกตเนี่ยกลายไปเป็นพวกดาวเสาร์ก็คือเข้ามากระตุ้น ให้ดาวเสาร์เนี่ยมันทำงานเป็นไง หนักขึ้นไอ้ที่กังวล กลายเป็นเครียด จากเครียดกลายเป็นทุกข์ จากทุกข์น้อยกลายเป็นทุกข์มาก ทั้งที่บางครั้ง ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเลย ฉะนั้น แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านจะหาทางออกอย่างไรสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยปลา ไปท่องเที่ยวทำจิตใจให้สบายเลือกได้เลือก <laughs> เลือกได้เลือกทำให้สบายใจไว้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าความสำเร็จความดีใจมันก็มาเช่นเดียวกัน หรือบางครั้งไอ้ความที่เราสำเร็จและมีโชคใหญ่ บางทีมันก็เหมือนกับทุกขลาภไง ได้ตำแหน่งใหญ่โตได้เงินใหญ่โต แต่ก็มีคนไม่พอใจมีศัตรูขึ้นมา มีคนอิจฉา มีคนไม่เห็นด้วย มีคนแซะมีคนแกล้งตลอดเวลาแล้วก็ทำให้เราเครียดคิดมากถูกไหม แต่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์จากนิสัยส่วนตัวลักษณะนิสัยลัคนาของท่านเนี่ย ไม่แคร์ใครอยู่แล้วนะ อาทิตย์คือเป็นใหญ่ เขาถูกไหมพระอาทิตย์เปรียบเสมือนผู้นำพระอาทิตย์ราศีสิงห์คือเจ้าป่า จะแคร์ใครอ่ะเห็นไหมใครมาเผยอก็ขบหัวมัน <laughs> นี่ นะราศีสิงห์เป็นอย่างเงี้ยถูกไหม คือไม่เกี่ยวว่าตัวท่านจะมีตำแหน่งใหญ่โตหรืออะไรนะแต่ท่านเป็นคนที่มีความมั่นใจหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเอง จะดีมาจากไหนจะเก่งมาจากไหนจะรวยมาจากไหนถ้าล้ำเส้นเนี่ยน่ะเหมือนเจ้าป่า ตะปบเลยขบหัวเลยถูกไหมและยิ่งตอนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งราชาโชคซะด้วย เนี่ยดาวธาตุไฟดาวอาทิตย์ธาตุไฟไปอยู่ในธาตุลม เห็นไหมไฟได้ลมมันยิ่งเป็นอะไรมีกำลังมีพลัง ฉะนั้นมันก็มาพร้อมกันอะความรับผิดชอบ ความยิ่งใหญ่ภาระหน้าที่ ภาระความเครียด หน้าที่การงาน ที่ประเดประดังเข้ามา บริหารจัดการให้ดีครับแล้ว มีความสุขกับชีวิตในเดือนนี้สิ่งที่ดีเนี่ยมันดีจริง งั้นแต่สิ่งที่ ร้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเครียดความคิดความวิตกกังวลเราอย่าไปเป็นเหยื่อของความวิตกกังวลนั้น ทำใจให้สบายอย่างที่บอกใครมีทางออกทางไหนไป สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยปลาหรือบางคนเอาไปเที่ยวเลยไปเที่ยวไกลๆยิ่งดีต่างประเทศนี่ยิ่งสวยเลย นะ จะไปมูต่างประเทศก็ได้จะไปไหว้พระขอพรตามต่างจังหวัดจังหวัดที่ชอบไหว้พระเสร็จไปเที่ยวต่อ ตามสบายสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะถือว่าเป็นการดีนะก็ประมาณนี้สำหรับในเดือนมิถุนายนโหดีแน่นอนความสำเร็จที่ตั้งใจความสำเร็จที่วางแผนตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนครับ ขอให้ประสบความสำเร็จดังคำทำนายนะครับก่อนจะจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวและก่อนจากไปก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลมูง่ายๆแบบมินิมอลกันด้วยนะครับ add ไลน์ QR Code ตรงนี้ได้เลยขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ประสบผลสำเร็จดังหวังตั้งใจทุกท่านครับเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ